รู้ไหม ว่ามันหมีอยู่ไหน
ไม่รู้อะค่ะ
สนิทกันขนาดนี้ ไม่ติดต่อกันเลยเหรอ ไม่ได้คุยกันจริงๆ
ไม่ได้คุยค่ะ หนูไม่ได้ติดต่อเจ๊เลยเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นก็ไปได้ละ
สวัสดีค่ะ
หาโทรศัพท์ มันต้องซ่อนไว้ที่ไหนสักที่
ครับ
หาวิธีปลดล็อกโทรศัพท์เครื่องนี้ ขอด่วนที่สุด
ครับพี่
ทวิญ ร่างฉัน วิญญาณเธอ ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31 และแอป oneD.